กับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้พาเข้าครัว ไร่สดในครัวเลยค่ะ มาเมนูสิพาพี่น้องมาเฮ็ดหาก่อนอื่นขอล้างอันนี้ออกกันเนาะ <laughs> ล้างพี่น้อง มาจ้าวันนี้จะพาเข้าครัวเลย พี่น้องเขามาจังสีให้เบิ่งมาจ้าเนาะว่าเฮ็ดอีหยัง หนึ่งเขาซุกหัวจะซุกพี่น้องจ้าหนึ่งเขาซุกแล้วก็เลยสิ มาเฮ็ดเมนูให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ไลฟ์สดเลยเด้อ มาเบิ่งนำกันพี่น้อง นี่แหละจ้าครัวของแม่วุ้นกับประมาณนี้แหละพี่น้องจ้า สวัสดีนะคะ สวัสดีหนึ่งท่านด้วย หมื่นบ่พี่น้อง หมื่นบ่ <laughs> สวัสดีแม่เอ็มมื้อนี้ไม่ได้ลงคลิปเศร้าลงคลิปย่ามมาเศร้าแล้ว มื้อนี้สิมาบวชบักแตงกิง บวชสดๆเลยจ้ะ หนึ่งข้าวหัวตะซุกจ้ะ ไม่ได้ติดไมค์ด้วยได้ยินเสียงไหมเนาะ หลายท่านอาจสิว่าครัวแม่น้องวุ้นเป็นจังได เห็นกับเขาลงคลิปทุกมือเป็นจังไดนี่แหละค่ะพี่น้อง สดๆเลยตัวนี้แม่นแม่ มือนี่สิผ้าพี่น้องมานี่พี่น้องจ้ากลับกล่องก่อนกลับจังไดล่ะ สดๆจ้ะ นี่ พี่น้อง คอยสิพาหมู่เจ้ามาบวชบักแตงกิงกล่องสดๆเลยล่ะนี่ บวชบักแตงกิงค่ะพี่น้องจ้าคือมืดแท้เดี๋ยวเด้อ ปรับแสงกันหน่อยกันพี่น้อง วันนี้เปลี่ยนเวลาลงคลิปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เปลี่ยนเวลาลงคลิปแล้ว แต่เก่าแม่น้องวุ้นสิลงคลิปเวลา2 โมงเช้า <laughs> สดๆเลยตัวนี้แม่นมื้อนี้ว่าสิเฮ็ดหนึ่งข้าวหัวตะสุกพี่น้องจ้าสุกแล้วแล้วล่ะบัดที่นี่ก็เลยว่าสิเฮ็ดของหวานไว้ท่าผู้บ่าว มีบักแตงกิ่งมันสุกก็เลยได้กะทิมา น้ำตาลมา แม่น้องวุ้นสิพาเฮ็ดบวชบักแตงกิ่งพี่น้องเบิ่ง บักแตงกิ่งบักแตงไทยหน่วยใหญ่ๆพี่น้องจ้า นี่ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่น้องวุ้นนำเด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณ3 ล้านดวงใจแล้วก็2ไลค์ด้วยนะคะ นี่ค่ะพี่น้องจ้าบวชเฮ็ดคลิปก็บวชแล้วเนาะมื้อนี้สิมาบวชสดๆสู่พี่น้องกินเลยพี่น้อง บวชสดๆเลยจ้า นี่บักแตงกิ่งเฮาสุก หอมขนาดพี่น้องจ้า หอมขนาดหอมขนาด วันนี้ไม่ทำคลิปนะคะ เพราะว่า คลิปบวชบักแตงกิ่งหรือว่าคลิปเฮ็ดแตงไทยแม่น้องวุ้นเฮ็ดดูแล้วพี่น้องจ้ามื้อนี้เลยมาเฮ็ดสดๆให้เบิ่งในครัวเลย หลายท่านนะสิว่าเฮ็ดคลิปเฮ็ดจังใดขั้นตอนการเฮ็ดให้เบิ่งดูแล้วมื้อนี้ก็เลยจัดการเฮ็ดสดๆให้เบิ่งเลย นี่ล่ะมีแต่แนวแซ่บจ้อยบ่ได้ดอกแม่เอ็มว่าซั่น นี่ค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้สิบวชบักแตงกิ่ง นี่ บักแตงกิ่งบักแตงกิ่ง หาสถานที่กันพี่น้อง นี่ นี่เลยค่ะพี่น้องจ้าเฮายึดครัวเลยมื้อนี้กล้องก็อาจสิบ่ชัดบ่ใสปานใดเนาะขออนุญาตเซ็ตกล้องเลยเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตเช็ดกล้องค่ะ แน่แกล้งขึ้นจักหน่อยบ่พี่น้อง นี่ มื้อนี้สิบวชบักแตงกิ่งสดๆให้เบิ่งเลยพี่น้องจ้ามาเฮ็ดนำกันเลยเฮาบาดนี่ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อคันมาคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นกับเขามาให้กำลังใจสวัสดี ไอ แม่ปานุ้ยด้วยนะจ๊ะแจ้งอยู่แจ้งอยู่โอ้แจ้งอยู่บ่นำเลยคันพี่น้องจ้าแจ้งอยู่ นี่ค่ะ เคยทำแต่คลิปเนาะบ่ท่านนี่ไลฟ์สดแบบนี้ให้เบิ่งตะเกาไลฟ์สดนั่งฟ้อนนั่งย้อนให้เบิ่งพี่น้องจ้ามื้อนี้มาเฮ็ด ผู้ใดว่างก็มาเด้อ มาบุญนำกันบุญบวชบุญบวช นำเลยพี่น้องอุ้ยมีดก็คมมากเลย นี่พี่น้องจ้าเป็นจังได สุกหอม นำ บวชง่ายๆเลยค่ะพี่น้องจ้าเฮ็ดสไตล์บ้านๆเฮาเลยบ่มีพิธีรีตองดอกเฮ็ดสดเฮ็ดสดพี่น้องนี่ ผ้าแบบนี้เอาในออกก่อนตัว หาซ่อนขวดในกันพี่น้อง นี่ค่ะ ได้แบบนี้ก็ เอาในออกค่ะพี่น้องจ้าสวัสดีแม่ปายนุ้ยด้วยนะคะปายนุ้ย Channel นะคะเนาะสไตล์ไอ ไรสไตล์ช่างวาสวัสดีค่ะ สวัสดีแม่เอ็มด้วยวสันเนาะค่ะเนาะเอาในออกก่อนพี่น้องจ้านี่ หอมหอมพี่น้องจ้า โอ้ยบัดสิว่าข่อยบ่ใส่ถุงมือเนาะข่อยใส่ถุงมือจักหน่อยกัน <laughs> วันนี้พี่น้องจ้าสุดเดียวกับบ่ใส่ดอกเพราะว่ากะล่างอยู่เนาะ นี่ใส่ถุงมือนำกัน เดี๋ยวก็บ่ใส่ถุงมือนี่ <laughs> วันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดฟ้อนคือเก่าได้อพี่น้องจ้าไลฟ์สดเฮ็ดอันนี้ล่ะนี่ นี่ค่ะเฮาก็เอาเม็ดมันออกแบบนี้พี่น้อง บวชบักแตงกิ่งมาจ้ามางานบวชมางานบวชนี่ หอมมากๆเลยพี่น้องจ้า คลิปแม่น้องวุ้นเฮ็ดให้เบิ่งดูแล้วค่ะสำหรับคลิปบวชบักแตงกิ่งมื้อนี้มาไลฟ์สดเฮ็ดให้เบิ่งเลยพี่น้องนี่ นี่ค่ะ เอาเม็ดออกแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะเนาะ นี่แหละค่ะ สดๆหอมๆอุ้ยอยากให้ถือกินน้ำพี่น้องจ้าหอมหลาย นี่ นี่จ้ะ เอาออกไว้ก่อนพี่น้อง วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน นี่ค่ะ เอาเม็ดออกก่อนนะคะเนาะนี่ หอมหอมเด้อค่ะขอบอกขอบคุณ3ไลค์นะคะแล้วก็ขอบคุณ2ล้านดวงใจที่อยู่กับงานบวชงานบวช <laughs> งานบวชบักแตงจริง งานบวชฟักไองานบวชแตงไทยพี่น้องจ้ามาเด้อ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีช่างวาด้วยคือสีหอมเนาะครับหอมขนาดเลยจ้า ซุปหอมขนาดลูกใหญ่มาก นี่ สัวสิได้แต่ละคลิปมันเฮ็ดยากซะเด้พี่น้องบ่สิว่าเฮ็ดแนวกินแต่ละคลิปนี่ถ่ายทำเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเที่ยละ5นาที6นาที7นาทีแต่ว่าสัวสิได้ออกมาแต่ละคลิปมันยากส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะนี่วันนี้ไลฟ์สดให้เบิ่งเลยว่าเฮ็ดแต่ละคลิปมันใช้เวลาจักนาทีแท้เฮาบ่ไปตัดต่อตัดหยังสัวสิได้ออกมาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ เทในถิ่มก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ในแต่เป็นบ้านเฮาก็ไว้ถ้าตากแห้งปลูกเนาะอยู่นี่มันบ่มีหม่องปลูกนี่ค่ะ บัดนี้เฮาก็สิมา หั่นเป็นชิ้นเห็นบ่พี่น้อง บัดนี้สิมาหั่นเป็นชิ้น นี่ค่ะ หอมหอมอยากให้ถือกินพี่น้องหอมค่ะอีดีดิ ว่าแม่นว่าเว้าเล่นดิ <laughs> นี่ค่ะหั่นเป็นชิ้นแล้วก็เราก็จะ สับใส่กะละมังพี่น้อง นี่ เห็นบ่พี่น้องงับออกไปอีก นี่ค่ะก็เฮ็ดเป็นชิ้นพอดีคำค่ะมักคำหน่อยคำใหญ่กะ จัดการเลยพี่น้อง คลิปไอ้แตงไทยหรือว่าบวชบักแตงกิ่งแม่น้องวุ้นทำไปครั้งหนึ่งแล้วเนาะมื้อนี้เลยถือโอกาสไลฟ์สดเลยค่ะสิเฮ็ดแต่คลิปบวชบักแตงกิ่งหลายมันก็สิหลายโพดพี่น้อง นี่ สับจึ๊บจึ๊บจึ๊บแบบนี้เลยค่ะสวัสดี3ล้านดวงใจนะคะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เขามาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะ พี่โตเตสวัสดีนะคะ ก็สิ บ่ได้อ่านคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ มาเฮ็ดไปเบิ่งสดๆเลย คลิปไอ้บวชแตงไทยเฮ็ดไปปล่อยมือขึ้นนี่แหละค่ะพี่น้องจ้ามื้อวาน นี่ค่ะ ชิ้นใหญ่ๆไปเลย หอมๆจ้ะสุกกำลังพอกิน นี่ แม่น้องวุ้นปล่อยคลิปทุกวันนะคะ พี่น้องจ้าปล่อยคลิปให้พี่น้องได้รับชมทุกมื้อ1 ทุ่มตรงเนาะเปลี่ยนเวลาค่ะตะกี้2 โมงเช้า2 โมงเช้าพี่น้องยังบ่ทันได้ตื่น คลิปก็เลยบ่มีวิวปานใดเลยเปลี่ยนเวลามาเป็น1 ทุ่มพี่น้องบัดนี้ ก็ มีขึ้นมาเนี่ยจักน้อย <laughs> จ้า นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ตัดเป็นชิ้นอีกคือเก่าละค่ะ ทำสดๆให้ดูนะคะ วันนี้ไลฟ์สดบวชนะคะ ไลฟ์สดงานบวช <laughs> มาค่ะผู้ใดว่างกับเขามาถ้ากินของหวานน้ำจันเด้อจ้าเด้อเขามาแล้วก็ทักทายกันได้ค่ะพี่น้องจ้าขอบคุณไอ ทุกกำลังใจที่เข้ามาก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะบ่ว่าสิเป็นเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า มาบ้านแม่น้องวุ้นมีแต่แนวกินกับความม่วนซื่นเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ หน่วยนี่บ่สุกไอ้ยังบ่ทันดีไอ้ สุกคักคือจังหน่วยที่เฮ็ดลงคลิปค่ะหน่วยนี่สุกพอดีหน่วยนั้นนี่สุกแบบเนื้อนิ่มแล้วค่ะ อันนี้สุกกำลังกินพี่น้อง นี่ค่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินบวชแตงไทยนำกันจ้าหอมๆ นี่ค่ะ พอน้องบุญเพิ่นวนบนอยากกินหลายมือแล้ว เลิกงานไอ้มาแต่เฮ็ดงาน เพิ่นก็บอกว่าอยากกินในบวชบักแตงไทยคือบ่เฮ็ดบวชบักแตงกินคือบ่เฮ็ดไว้ถานี่มื้อนี้ก็เลยเฮ็ดจ้า ได้ยินเสียงชัดบ่ค่ะพี่น้องจ๋าสวัสดีนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยฟ้าพากินพาเที่ยวนะคะ ขอบคุณด้วยค่ะเด้อ เขาครัวเลยมื้อนี้ ไลฟ์สดในครัวเลยนะคะอาจสิมืดๆแน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าบ่มีไฟไลฟ์สดคือจังเครื่องห้อง อันนี้ไลฟ์ในครัว ไลฟ์อยู่ชั้นสองพี่น้องจ๋า ห้องแม่น้องวุ้นอยู่ชั้นสามเป็นบ้านเช่าค่ะ นี่ค่ะ สวัสดี5 ล้านดวงใจนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกด love กดไลค์ให้นำในเด้อค่ะ พี่น้องจ๋าขอบคุณทุกกำลังใจละค่ะพี่น้อง มาจ้ะ ถ้าในซุปไอ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยในเด้อพี่น้องเด้อบ่แชร์กับบ่เป็นหยังค่ะพี่น้องจ้าว่าตะกดไลค์ให้นำในเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ นี่ หลายคนว่าเฮ็ดคลิปใส่เวลาโดนปันใดตามที่จริงแล้วใส่เวลาโดนอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าเฮามาตัดต่อให้มันกระทัดรัดลงเนาะต้องเตรียมของเตรียมหยังไว้หลายอย่างนี่เลยถ้าเฮ็ดคลิปนี่ก็ต้องเตรียมค่ะ อันนี้คือเฮาเฮ็ดให้เบิ่งสดๆเลยพี่น้องจ๋า นี่ ชิ้นใหญ่ๆเพื่อค่ะ อ้าปากกว้างๆเลย สวัสดี5 ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณ6ไลค์ด้วยนะคะ น้องวุ้นคุณมาทำอะไรนี่อีก <laughs> ทำอะไรนี่ <laughs> บวชบักแตงกิ่งจ้านี่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบักแตงกิ่งข่อยบ่ เห็นบ่นี่ หอมหอมเด้อ ส่วนสิได้ออกมาแต่ละคลิปมันยากจังซี่จ้ะพี่น้องจ้าก็เลยไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งเลยว่า คลิปแต่ละคลิปเฮ็ดนี่ ยากส่ำใดเนาะ ส่วนสิได้ออกมาให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะค่ะเนาะ นี่ บวชค่ะงานบวชงานบวชเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้เด้อค่ะเด้อแม่น้องวุ้นก็สิบ่ได้อ่านคอมเมนต์ปานใดเนาะเพราะว่า ข้าเฮ็ดปักแตงให้พี่น้องกินอยู่ บวชให้สร้างพี่น้อง <laughs> บวชให้พ่อน้องวุ้นกินเพิ่นอยาก มาเมียๆได้กินหวานๆก็มีแห้งนี่เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ไอ้บวชบักแตงกิ่งนี่มีสองสูตรเด้อพี่น้องเด้อมีสูตรเย็นกับสูตรร้อน <laughs> สูตรเย็นคือเฮาเทน้ำตาลแล้วก็เทกะทิลงบักแตงเลย แล้วก็คนจนว่าไอ้น้ำตาลมันละลาย สูตรร้อนนี่เฮาสิเอาน้ำกะทิ ใส่หม้อหรือว่าใส่กระทะหรือว่าใส่หม้อนี่ ไปเคี่ยวน้ำกะทิให้มันแล้วก็ใส่น้ำตาลเคี่ยวให้น้ำตาลละลายลูกแล้วก็ถ้ามีใบเตยเฮาก็ใส่ใบเตยน้ำจักหน้อย มันก็สิเฮ็ดให้อันหอมนะคะ อันนั้นเขาเอิ้นสูตรร้อน อันนี้สูตรเย็นค่ะ คือเทกะทิไอเป็นกล่องลงแล้วก็น้ำตาลลงแล้วก็โคเลโคเลเลย ถ้าสูตรฮ้อนนะสิเอาไอ้น้ำกะทิไปตั้งไฟใส่น้ำตาลแล้วก็เคี่ยวให้น้ำตาลละลายเนาะพี่น้องเนาะ แม่น้องวุ้นสิเฮ็ดสูตรเย็นละพี่น้อง <laughs> สวัสดีนะคะ สวัสดีไอพี่โตเต น้องวุ้นจ๋าถามหน่อยไปว่ายากเบิด เจ้าบอหึยังน้องบัดน้องวุ้น เจ้าถามข่อยไปว่ายากเบิดเจ้าบอ <laughs> อันใดเนาะจ้ะอ่านบ่เข้าใจปานใดพี่ไม่ในเด้อพี่โตเตยากเบิดเจ้าบอแบบใด อ่านไทยเป็นไทยบ่เข้าใจตัวนี้ปึกดิแม่น้องวุ้นอ่านบ่ค่อยเข้าใจปานใด พิมพ์ไม่ให้ในเด้อพี่โตเตเด้อ สวัสดีนะคะ เกษตรไออีผสมผสาน พี่โตเตแล้วหมายความว่าไดเนาะเนาะพี่โตเตวานน้องวุ้นเจ้าถามข่อยไปว่า อยากเบิ่งเจ้าบ่ <laughs> ว่าอยากเบิ่งกะคุ้มเบิ่งคือเก่าอยากเบิ่งเจ้าบ่ อ๋อกะสร้างบ่เบิ่งกะให้เบิ่งคือเก่า ฮักคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ถ ฮักทุกบ้านคิดฮอดคิดถึงทุกบ้านคือเก่าจ้าพี่น้องจ้าช่วงนี้เนี่ยอาจสิบ่ได้แล่นได้วิ่งคือเก่าเนาะเพราะว่า เฮาก็มีงานหลักอยู่ อันนี้มันเป็นงานเสริมเนาะ มีเวลาเฮาก็มาคุยกับพี่กับน้องมาไหลมาหยังพี่น้องจ้าบ่เบิ่งก็ให้เบิ่งคือเก่าจ้าพี่โตเตคิดฮอดเนาะว่ามาเบิ่งจังได ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณ9ล้านดวงใจนะคะ นี่ อันนี้เขาเอิ่นว่าบวชแตงไทยสูตรเย็นเด้อพี่น้อง แม่น้องวุ้นสิบ่เคี่ยวน้ำตาลกับน้ำกะทิใส่ไฟเด้อ สิคนให้มันแตกเลยพี่น้องจ้า สูตรเย็น นี่ นี่จ้าพี่น้องจ้าพ่อเฮาไอหั่นบักแตงกิ่งหรือว่าแตงไทยของเฮาแล้วมันก็สิได้ออกมาแบบนี้ พี่น้องนี่เห็นบ่ แตงไทยแตงไทยเฮ็ดขั้นตอนต่อไปพี่น้องเบิ่งเลยจ้าพักอันนี้ไว้ก่อนเนาะไปค่ะ เมียนพร้อม ฝากไว้ก่อน ฝากไว้ก่อน บัดนี้เฮาก็สิมา ตีกะทิ ใส่น้ำตาลพี่น้อง ให้มันละลายขออนุญาตล้างกันนะจ้า เอาขวดสดๆร้อนๆเลยจ้านี่แหละสิได้รู้ว่าการเฮ็ดคลิปออกมาให้พี่น้องเบิ่งแต่ละคลิปว่า ใส่เวลาส่ำใดในการเฮ็ดเนาะ เนี่ยค่ะพี่น้องจ้ามาบาทนี้ สดๆนี่พี่น้อง แบบนี้เลย แบบนี้เลยแบบนี้เลย สวัสดี5ล้านดวงใจนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะวันนี้แม่น้องวุ้นสิมาเฮ็ดน้ำมันได้พี่น้องได้หลังจากที่เฮาหั่นบักแตงกิ่งหรือว่าไอ้ บักแตงกิ่งหรือว่าอัน ยังกะ แตงไทย มาค่ะ แม่น้องวุ้นก็จะใส่น้ำตาลนะคะมักหวานหน่อยหวานหลายก็ใส่ลงไปตามเฮามักพี่น้องจ้า นี่ นี่ ใส่น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ กะทิพี่น้องจ้าบางท่านเพิ่นสิเอาไปเคี่ยวในหม้อ ใส่ใบเตยน้ำจักน้อยก็สิมีกลิ่นหอมค่ะพี่น้องจ้า ขอบคุณ7ล้านดวงใจนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ค่ะพี่น้องจ้าคลิปสดคลิปสดพี่น้องมือนี่ บ่แม่นไลไอ้บ่แม่น คลิปพี่เมียคลิปสด นี่ค่ะ ใส่กะทิลงไปพี่น้อง สูตรนี่นะเป็นสูตรเย็น กะทิก็เย็นคือเก่าแซ่บตัวบัดนี้พี่น้อง ตีให้น้ำตาลแตกค่ะ ตีหรือว่าคนเนาะค่ะเนาะ ตีหรือว่าคน แม่วุ้นกับสิไล่จะเครื่องชั่วโมงก็พอละพี่น้องจ้า ขอบคุณ4 ล้านดวงใจที่เข้ามานะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ตีจนน้ำกะทิไอ้กับน้ำตาลเฮาละลายเข้ากันเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ สูตรเย็นน่าอร่อยสูตรเย็นนี่เฮาบ่ต้องไปตั้งไฟค่ะพี่น้องจ้าเฮากะทิกับน้ำตาลเทใส่กันกะทิกับน้ำตาลเทใส่กันแล้วก็คนกะทิกับน้ำตาลให้มันแตกละลายเป็น เนี่ยถ้าสูตรเย็นนี่เวลาเฮาเอาไปเทใส่บักแตงกิ่งอ่ะกินแล้วมันสิแซ่บเย็นเลยค่ะพี่น้องจ๋าถ้าสูตรร้อนเราจะเอากะทิน้ำตาลไปเคี่ยวในหม้อไฟอ่อนๆแล้วก็ใส่ใบเตย ถ้าสูตรร้อนสิใส่เป็นน้ำตาลปี๊บมากกว่าน้ำตาลทรายค่ะพี่น้องจ๋าน้ำเชื่อมที่ออกมามันก็สิออกสีเหลืองอุ้ยหุย <laughs> สีเหลืองอุ้ยหุยพี่น้อง คนจะน้ำตาลละลายค่ะพี่น้องจ๋าเฮาก็ซิมได้เด้อว่ามันหวานบ่คันมันบ่หวานเฮาก็เพิ่มน้ำตาลอีก สูตรเย็นสูตรเย็นเนี่ยพี่น้อง คนแป๊บเดียวน้ำตาลก็ละลายดอกค่ะพี่น้องจ๋าเป็นน้ำตาลเม็ดน้อยเนาะ หวานหวาน หอมหอมพี่น้องจ๋านี่ สูตรเย็นหอมหลาย คนนะคะ ขอบคุณ6ท่านนะคะคอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะ ลืมสวัสดีทุกท่านนะคะผมมาสั่นนะจ๊ะเนาะจากพี่โตตีค่ะอยากกินอยากกินเนาะค่ะคลิปแม่น้องวุ้นก็เฮ็ดเราเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปไอ้บวชแตงไทยเนาะค่ะงานบวชแตงไทยของเราปล่อยไปเมื่อคืนละค่ะพี่น้องจ๋าทุ่มหนึ่งเนาะมื้อนี้ก็สิปล่อยคือกันค่ะทุ่มหนึ่งก็อย่าลืมมากินแกงเฮ็ดขมน้ำกันเด้อจ้าเด้อสวัสดีพี่สาวเราแพรวาด้วย มาค่ะเฮาคนกะทิใส่น้ำตาลจนละลายดีบ่มีเม็ดน้ำตาลแบบนี้หรอกเฮาก็สิมาเทใส่บักแตงกิ่งเฮาเลยพี่น้องจ้านี่ โจกลงรถพี่น้อง นี่ บ้ามาเป็นตาแสบแท้เนี่ย พอเราเทน้ำกะทิน้ำตาลที่เราคนละลายใส่ไอ้ นั้นแล้วคนตัวพี่น้องบัดนี้โคเล โอ้ยหอมหลายพี่น้องจ้าบวชบักแตงกิ่งสดๆเลยพี่น้อง มักหวานบ่ มักหวานมาเพิ่มความหวานเลยค่ะเด้อสวัสดีพี่สาวราวแพรวาด้วยนะคะขอบคุณ9ล้านดวงใจด้วยค่ะสวัสดีพี่ ไอ้คนบ้านนอกอิสระสวัสดีครับสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านน้องวุ้นพากินพาเที่ยวนะคะวันนี้ ปล่อยคลิปสดเลยพี่น้อง ไรสดของหวานมื้อนี้ นี่ค่ะพี่น้องจ้าสิคนให้เข้ากัน มาหอมกะทิค่ะแท้พี่น้อง นี่ตอนยังไงโคโลเคเรอ้ากวางๆโลดพี่น้องเนี่ย บางท่านก็ทำสูตรร้อนนะคะเอาน้ำกะทิน้ำตาลไปเคี่ยวกับไฟก่อนเนี่ยพี่น้อง ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ หอมหอมกะทิพี่น้องจ้า เนี่ยค่ะ เดี๋ยวตักใส่จานโอ้ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟซิมเบิง นะคะ ซิมเบิงจากบ่วงก่อนนะคะ ขออนุญาตซิมเบิงจากถ้วยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ว่าแสบบ่ <laughs> สวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดี10 ล้านดวงใจสวัสดีพี่ไป ผมสาวเราสวัสดีครับสวัสดี11 ล้านดวงใจนะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้ำในเด้อจ้าเด้อเนี่ย ตักใส่ถ้วย โอ้ยถ้วยไงพดเอาถ้วยน้อยๆมาตักกินกัน <laughs> ถ้วยใหญ่เกรงใจเกรงใจ เดี๋ยวถ้วยน้อยๆดีกว่าพี่น้องจ๋า เข้าครัวเข้าครัว วันนี้ไลฟ์สดที่ครัวเลยนะคะครัวน้องวุ้นพากินพาเที่ยวนะคะพี่น้องจ๋าสวัสดีสวัสดีแม่พานีด้วยนะคะสวัสดี สวัสดีแม่พานีนะคะขอบคุณ11 ล้านดวงใจนะคะ มาค่ะบัดนี้ ถ้วยง่ายหลายมันสิกินหลายมันสิอ้วน <laughs> ต้องมาถ้วยน้อยๆพี่น้องจ๋าถ้วยน้อยๆถ้วยน้อยๆสวัสดีนะคะไอสวัสดี จำซื้อบ่ได้น้องพัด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 สวัสดีน้องพัดนะคะสวัสดีแม่พานีด้วยนะคะสวัสดีคนบ้านนอกด้วยนะคะสวัสดีพี่ไอคะกะนิถา นะคะสวัสดีค่ะตักเสิร์ฟพี่น้อง นี่ น้ำกะทิเยอะๆค่ะ นี่พี่น้องจ๋า ซิมให้เบิ่งก่อนแซ่บบ่ฟังเสียงฟังเสียง <laughs> ไม่เห็นหน้าเด้อ หน้าสดบ่ได้แต่งผู้หายหลายพี่น้องเอ้ย หอมมากเลยพี่น้องจ๋า แซ่บหลาย ไปงานศพแม่เพิ่งกลับมาได้กิน แกงเห็ดด้วยแม่เอมบ้านเราเห็ดออกเห็ดปวก เห็นเห็ดปวกไข่เห็ดละโงก <laughs> แซ่บหลายพี่น้อง มาจ้าบวชแตงไทย เฮ็ดไว้ให้พ่อน้องวุ้นกับช่าง ซิมซิมพี่น้องมา ขอบคุณพี่แพรวาด้วยนะคะ บ่าวทองใบ สวัสดีนะคะ มาค่ะ แซ่บแซ่บหอมหอมค่ะพี่น้องจ้า สวัสดีครับผม โตตีวิถีชาวบ้านสอง แม่เอ็มมา แม่เอ็มมา หมดไปถ้วยน้อยหนึ่งแล้วเด้อ อีกจักสักพี่กันพี่น้อง <laughs> แซ่บแซ่บพี่น้องจ้า หอมหอม สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามาชม ที่เข้ามาร่วมงานบวชแตงไทยของเรานะคะ งานบวช งานบวชพี่น้องจ๋า <laughs> ขอบคุณเก้าท่านนะคะ น้องวุ้นกินได้ น้องวุ้นกินได้อีหลีติ <laughs> กินได้ กินได้ค่ะ นี่ตักแบบนี้แล้วก็ หวานหอมละมุนละไม <laughs> ขอบคุณ 10 ล้านดวงใจนะคะ ได้จักครึ่งชั่วโมงก็เอาดอกค่ะ สำหรับไลฟ์สดนี่เนาะ ไลฟ์สดบวชบักแตงจริง แซ่บพี่น้อง แฮ่งกินแฮ่งแซ่บ หยุดไม่ได้ นี่ค่ะ มาเด้อ มาเด้อ เขามาเอาบวชบักแตงกิน เขามาเอาบวชแตงไทยไปกินพี่น้องจ้า เนี่ย ทำเสร็จใหม่ๆ เลยค่ะ หอมๆ น้ำกะทิหอมๆ มันๆ เลยนะคะ <laughs> ระวังอ้วนนะ <laughs> อ้วนแล้วแม่ น้ำหนักขึ้นนะคะ จากแต่ก่อน 53 เดี๋ยวนี้ 56 แล้วพี่น้องจ้า กินดีครับ ขอบคุณแม่พานีด้วยนะคะ ขอบคุณพี่โตเตมากๆ เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ พี่น้องจ้า ไลฟ์นี่เนาะ มาเฮ็ดบวชบักแตงกินสดๆ ให้พี่น้องเบิ่งค่ะ พี่น้องจ้า อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ คันมักคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้น ก็เข้ามาให้กำลังใจกันได้ค่ะ คลิปปล่อยทุกวัน 1 ทุ่มตรงนะคะ คลิปปล่อยทุกวัน 1 ทุ่มตรง เข้ามาให้กำลังใจกันได้เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้สิแกงเห็ดขมเด้อ ทุ่มหนึ่งมาเบิ่งพี่น้องจ้าพี่น้อง สำหรับไอ้ไลฟ์นี่แม่น้องวุ้นก็สิขอตัวลาไปก่อน จั่งพบพ้อกันใหม่ไลฟ์หน้าคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมบ่ได้ค่ะพี่น้องจ๋ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปกับ นี่พี่น้อง <laughs> น้องวุ้นทำอะไรกินน่ากินบวชแตงไทยค่ะลาไปก็บวชแตงไทยซ้ำใหญ่ๆเลยค่ะ พี่น้องจ้าสดๆร้อนๆเลย มาค่ะพี่น้องมาบวชแตงไทยบวชแตงไทยน้ำกะทิหอมๆมันๆค่ะ แวะเข้ามาให้กำลังใจมากินบวชแตงไทยกันได้เด้อค่ะ เด้อสำหรับคลิปนี้แม่น้องวุ้นก็สิขอโตลากันไปก่อนเนาะค่ะเนาะขอบคุณเพื่อนทุกท่านค่ะที่มาเป็นกำลังใจขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อคลิปนี้แม่น้องวุ้นขอโตลากันไปก่อนเด้อค่ะ เด้อพบพ้อกันใหม่ไรหน้าคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบาย